ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เดี๋ยวดูซิ Dead by Daylight เข้าแล้วเหรอ เดี๋ยวลองพิมพ์ดิ เวสเกอร์ เข้าแล้วเหรอ เดี๋ยวลองดูซิ ปรับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มาแล้วเหรอ มาตอนกูไม่มีตังค์ ไอชิบหาย แล้วกูจะทำคลิปยังไง ไม่มีตังค์ ตังค์หมดแล้ว ไปหาตังค์ก่อนแป๊บ เรียบร้อย แล้วก็ ปัง จะกดแล้ว จะกดแล้ว ปัง เวสเกอร์ครับผม เดี๋ยวไปดูซิ ดูเวสเกอร์กัน Just K The Master Miner พ่อหนุ่มเวสเกอร์นะฮะ พ่อหนุ่มเวสเกอร์สุดหล่อ สวัสดีครับ อยู่กับผม DRS Gamer อีกครั้งนะครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกม Dead by อีกรอบหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ห่างหายกันเป็นเดือนเศษเพราะว่ารอเวสเกอร์เข้า แล้วก็ติดเรียนนิดหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าใครสังเกตเมื่อกี้ครับ แต้มเลือดผมจากล้านกว่า เหลือ1,000 เดียว เล่นซะแบบ ล่อไป <laughs> เยอะอยู่นะ ได้กลับมาเยอะอยู่ นะฮะ ก็ วันนี้มาเล่นออกแนวขำๆแล้วกัน ก็ไม่รู้จะจัด perk อะไรดี นะฮะ ก็ น่าจัด perk นี้ไป แล้วก็ perk นี้ perk อะไรวะ ปลุกความตระหนักรู้แบบผู้รอดชีวิตจะเห็นออร่า โอเค อันนี้ก็ของเวสเกอร์ ประตูเปิดแล้ว ติดเอฟเฟกต์ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่จริงๆก็โอเคนะ เอา perk นี้ไปคู่กับอันนี้ ผู้คุมโลหิตน่าจะเฟี้ยว น่าจะเฟี้ยว น่าจะเฟี้ยว30ก็30เอ้ย30วิ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าเอาอันนี้ไปเดี๋ยวน่าจะดีกว่า เพราะว่าอันนั้น perk นั้นมันเป็น perk ท้ายเกม ส่วนอันนึงก็เป็น อันนี้แล้วกัน น่าจะเข้ากัน ต้องแสงดาราของ น้องเกาหลี พอแบกปุ๊บใครอยู่ใกล้ๆก็ติดเอฟเฟกต์ไปนะฮะ อันนี้น่าจะโอเค จะได้ใช้เปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วก็ perk อันนี้ไปโมริ เอ้ย โนวัน แล้วก็ งานหนึ่งเอาเป็น อันนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ส่วน add-on ก็ คือเริ่มเกมมาคือไม่รู้ว่าจะใช้ add-on อะไรดีนะฮะ เดี๋ยวขอนิดนึง คือก็มีศึกษาคร่าวๆแล้วแหละว่าเวสเกอร์มันเล่นยังไงอะไรยังไงเงี้ย เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ อัตราติดเชื้อ โอโรบลอสแพร่ไปทั่วร่างกาย อ่าฮะ อ๋อ มันติด โอ้แต่น่าจะยากนะ ติดเชื้อยากอยู่ โอเค อันนี้หนึ่งอัน แล้วก็ลองอันนี้ ส่วนนี้ก็ เป็นโมลีแล้วกัน โอเค มีประมาณนี้ อันนี้เป็นเรื่องแบบขำๆนะฮะ เดี๋ยวไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่าครับ คอกวัวที่แตกหัก เอ้ย คอกวัวแตกหักเฉยๆ เริ่มเกมมาติดเชื้อหมดทุกคน เอ้ย เจอแล้ว อุ๊ย เจอสอง เจอผู้พับเลย เอาใครดี เอาคนนี้แล้วกัน ไปละ วิ่งไปไหนแล้ววะ วิ่งไปนู่นแล้วเหรอ ฉันสัมผัสได้ว่าเธอ ฉีดสเปรย์ ปั๊บ อ้าว ว่าไงจ๊ะ อุ้ย โอ้โห ยัดเข้หมดเวลาเล่นแล้ว ยัดเข้ โหดเกิน อยู่นี่ อยู่นี่ ไอสัตว์กูอยู่นี่ มีคนลงไม้หลังปะไม่มี
I'll see you dead.
แกตาย ไอด้า เอ้ย ชื่ออะไรวะ ไอด้า มั้งจำชื่อไม่ได้ แถวนี้ไม่มีคน โอเค น่าจะปั่นเครื่องในโรงงาน อุ๊ย อุ๊ย มีคนชีสเป้ มีคนชีสเป้ ได้แล้ว สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะแม่สาวอู้ติดเชื้อกันแล้วนะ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 เอาไอ้เนี่ยแหละ แมว เอ้าตีทีเดียวก็ล้มเหรอ หรือว่าติดเชื้อเต็มจนอ๋อใช่ลืมไปว่า add-on แดงมันไอ้นี่นี่หว่า30 วิแล้วติดอะไรวะ ติดทีเดียวล้มเลยโอเคแขวนเลยสิ
Just getting started.
นี่เพิ่งเริ่มนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งเริ่มมาเนี่ย เพิ่งเริ่มก็แขวนไปสองแล้วเหรอ อุ๊ยมีคนฉีดสเปรย์ เดี๋ยวไปหานะจ๊ะ อุ๊ยปั่นสองเครื่องเลยเหรอ มีคนวิ่งไปช่วยแล้วแหละ แล้วไอ้ขีดสามขีดนั่นคืออะไร Why อยู่ไหนวะ ปั่นอยู่เครื่องนู้นแน่เลย หาก่อน ไม่ใช่อยู่ไหนวะ อุ๊ย อุ๊ย ที่นี่ก็จะเสร็จ ที่นี่ก็จะเสร็จ ไม่มีใครไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ วิ่งไปแล้ววะ แล้วอะไรคือพวกมึงปั่นไปจังวะ วิ่งเลยมีสปรินต์นี่ โอ้แล้วมันพกสเปรย์เลย มันพกสเปรย์มาเอง อุ๊ โอ้ย ว่าไงจ๊ะคนฉีดสเปรย์ เอานี่ดีกว่า ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ โดนมันต้องโดน เมื่อกี้กูปล่อยมึงหลุดนี่ กูปล่อยมึงหลุดนี่เฮ้ย ไปละ เมื่อกี้กูปล่อยมึงหลุดแล้วมึงไปไหนอ๋อมาบ้านฟ้า น่าจะเสร็จหลายเครื่องอยู่แหละรอบเนี้ย3 เครื่องอะตีไป Killer เดินดินกินข้าวแกง ไม่มีใครปั่นโอเค อ๋อ อะไร โหร้องแบบ มันโดนข่มขืนมีไอหนึ่งเครื่อง เครื่องนู้นโอเค ร้องจากกระโดดข่มขืน เครื่องนี้ก็จะเสร็จ ละ วิ่งไปนู่นเลย ไอด้า รีบเกิน กูรู้แล้วมึงอยู่ไหนแป๊บนึง
Do you actually think you could defeat me?
ล้มไปดิ อ้าวเจอ ไปละนู่น มึงโดนเอ้ยใช่ป่าวะ ไม่ใช่ดิมันคือใครวะไอด้าไอด้าไปไหนละ เอ้ยไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหมดพอดีช่างมัน อ้าวช่วยแล้วโอเค ใครช่วยไม่รู้อะไอด้า เรามาเอาเครื่อง เครื่องนู้นน่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยเช็คทีละเครื่อง พังก่อน ไม่รีบไม่รีบไม่รีบพังก่อน เอ้ยอย่าไอด้าอย่า อุ้ย มีระเบิด ไอด้าตัวนี้มีระเบิด วิ่งไปไหนละ วิ่งฉีกไปแล้ว งั้นก็ปล่อยเครื่องนี้เสร็จเลยแล้วกัน มีคนปั่นอีกหรอ แต่เครื่องนั้นน่าจะเสร็จแล้วแหละ นี่อ่ะ นี่ไปนู่นโอเค แต่อยากจุก ไปได้ละ สวัสดีครับพี่ไอด้า เติม skin ไอด้าเลยเหรอ อู้มีสปินมีสปินอู้ ก็มาก็ตามอ่ะ โดน
Is that all you have?
ทำได้แค่นี้เหรอ เจ็บนะกูบอกเลยเจ็บนะ รอบนี้เจ็บนะอุ๊ย
You'll pay for that.
เดี๋ยวมึงได้เห็นดี เฮ้ยแม่งเอ้ย ไปละเรียบร้อย อุ๊ยเอา ไม่คิดว่าจะแอบตรงนี้ ไอ้เครื่องนั้นมันใกล้เสร็จแล้วนี่ ยกก่อน ไปไหนดีวะ ตรงนี้ดีวะ ไป อย่านะ รู้มีคนปั่นตรงนี้ ว่าพังไม้ด้วย สวัสดีน้องเนียน
You're merely postponing the inevitable.
น้องเนียน สวัสดีน้องเนียนสวัสดีน้องเนียน โดนด้วย
I expected more from you.
โย น น้องเนียน น้องเนียน เอ้า อีกแล้ว อะไรวะ น้องเนียน ใครมาฉีดสเปรย์ตรงเนี้ย ฉีดสเปรย์ไหมลูก เฮ้ย วิ่งไปเลย เฮ้ย มี ตีทีเดียวล้มลืม เหลือเครื่องเดียว ไวจังเลยเครื่องเดียว โอ้มีใครฮิวเอ้ยไม่ใช่ฮิว ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ น้องเนียนน้องเนียนติดเชื้อถาวร สวัสดี สวัสดีน้องเนียน มีคนวิ่งอยู่แถวนี้ ไปไหนละนู่นไอด้า มีคนไปช่วย
Just accept your fate.
น้องเนียน น้องเนียน สวัสดีครับน้องเนียน เฮ้ยยังจะช่วยทันอีก เฮ้ยมีโมลิ มีโมลินี่หว่า มาเอ้ามีแทงหลังอีกไอ้บันไลเอ้ย ก็ตามไง ก็คือตามไงก็ตามไง ก็คือมีโมลิก็โมลิเลยดิ
Let's finish this.
มาจบกันเถอะ เฮ้อ มันปั่นเครื่องไหนมันปั่นอยู่2เครื่องอ่ะไอด้า สวัสดีครับน้องไอด้า อันนี้คือทำอะไร
Poor performance indeed.
ไม่ผ่านนะผลงานเนี่ยแย่แย่แย่ ฟังก่อน ดีป่ะเฮ้ยไม่ใช่ เอ้าสวัสดีจ้ะ ไอ้นี่มันชอบอย่างนี้
You disappoint me. Is that the best you've got?
มีดี แค่นี้เหรอไอด้าอุ๊ยต่อยกูเหรอ
Let's finish this.
แล้วก็มาจบเรื่องกันเถอะ ว้าว เสร็จพอดีเครื่องนี้ ไหนมึงอยู่ไหน กูเห็นมึงอยู่แถวนี้ อีกตัวหนึ่ง โมลีได้แล้วแหละแต่ว่าหายตัวก่อน คิดว่ามันช่วยไหมหรือว่ามันเปิดประตู เฮ้ยไม่อยู่ว่ะ ไปไหนวะ อยู่ไหนจ๊ะ ไม่มียังไม่มาช่วย อยู่ไหนจ๊ะ แม่สาวอ้าว มีลุกเองเหรอ ลุกเองไปไหนล่ะ ไอด้าน่าจะรอดแน่เลยไปไหนแล้ว เอาแล้วมีลุกเองแล้วมันไปไหนล่ะ สวัสดี ไอด้า อีกตัวนึงอยู่ไหน อีกตัวนึงอยู่ไหน มันใจหรอกว่ายังมันไม่เปิดประตูอะแต่ว่ามันอยู่ไหน ผมโมลิได้แล้วด้วยแต่ว่ามันอยู่ไหนล่ะอีกตัวนึงอะ มาช่วยกันแล้วแหละน่าจะนะ อุ๊ยเจอแล้ว เอาฮาหน่อยปะ เอาฮาหน่อยปะ อุ๊ย มาไกลเกินไปไหนแล้วไปไหนละฉีกไปนู่นเหรอ เอาหายเว้ยเอาอยู่นี่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ นี่ไงเจอละ ไปช่วยเพื่อนเหรอรีบไปช่วยดิ ต้องรีบนะต้องรีบนะ ไม่เอาไม่เล่นต่อ พอ เลิกเล่นครับมาจบเกมกันเถอะ เรามาจบเกมกันเถอะ เอาอีกหนึ่งดีกว่า พอดีเลยได้วิวดี เอ้าโดนบัง
Let's finish this.
มาจบเรื่องกันเถอะ ตายคาประตู แล้วก็ไอ้ ด้าตัวสุดท้าย คานไปไหนละ คานไปไหนละเอาอยู่นี่ไง อันนี้ มาหาวิวสวยๆแถวนี้ ตรงนี้ มา วิวสวยๆ
Let's finish this.
มาจบกันเถอะ มึง ว้าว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  นี่ใส่แว่นโชว์มึงมีแว่นกูก็มี สรุปคือ perk โอ้โหได้35,000เลย สรุปคือ perk ต้องแสงดาราแทบจะไม่ได้ใช้เลย ได้ใช้แค่อันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แค่นี้อันนี้ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวต้องหา perk เปลี่ยน ใช้ยากมาก ถ้าแบบว่ามันไม่มาเป็นตี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวไว้ลองเล่นเซต perk late game แล้วกัน เดี๋ยวลองดูว่าจะเฟิร์กจะทุยจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเปล่า ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ